5 อันดับดาราหญิงที่รวยที่สุดชาตินี้ใช้เงินก็ไม่หมด อันดับที่ 5 แพนเค้กเขมนิจ ประวัติ ชื่อเกิดชยานิตจามิกร เกิดพ.ศ. 2531 เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร เธอมีส่วนสูงที่ 175 เซนติเมตร การศึกษา ปริญญาตรีจากคณะมนุษยศาสตร์ เอกภาษาอังกฤษ ปริญญาโทสาขารัฐประศาสนศาสตร์ ปริญญาเอกสาขาทรัพยากรมนุษย์ คู่สมรสพันตำรวจโทศักดิ์สุนทร เปรมานนท์ อาชีพ นักแสดง นางแบบ นักร้อง พิธีกร ยูทูบเบอร์ นักธุรกิจ ปีที่แสดงก็คือตั้งแต่ปีพ.ศ. 2547 จนถึงปัจจุบัน อยู่ในวงการบันเทิงนานถึง 19 ปีแล้วนะครับ การเข้าสู่วงการบันเทิงก็คือหลังจากที่เธอได้รับตำแหน่งไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทสต์ 2004 และตำแหน่งสุดยอดนางแบบโลกจากเวที Model of the World ปี 2004 ที่ประเทศจีน จากนั้นก็ได้รับการเชิญและก็ชวนให้มาแสดงและเข้าสู่วงการบันเทิงนะครับ เธอสังกัดสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ตั้ง True for You Live TV ผลงานแสดงละคร รวมละครที่แสดงจำนวน 40 เรื่อง ผลงานภาพยนตร์จำนวน 4 เรื่อง ผลงานซิทคอมจำนวน 3 เรื่อง ผลงานละครเวทีอีก 3 เรื่อง ผลงานการเป็นพิธีกรอีก 3 รายการ มีผลงานภาพยนตร์โฆษณาสินค้ามากมาย จนได้รับฉายาว่าเป็นหนึ่งในเจ้าแม่พรีเซนเตอร์จากสื่อหลายแขนงในวงการบันเทิง และเป็นโฆษกพิเศษของกองทัพเรืออีกด้วยนะครับ ผลงานการแสดงคอนเสิร์ตจำนวน 19 ครั้ง ผลงานเพลงที่ร้อง 24 เพลง เพลงเฉพาะกิจอีก 13 เพลง ผลงานด้านสังคม เข็มนิจได้เข้าร่วมกิจกรรมทางด้านสังคมอย่างต่อเนื่อง เธอได้รับรางวัลและฉายาซุปตาใจบุญ นางเอกการกุศล และศิลปินจิตอาสาต้นแบบ รวมรางวัลที่ได้รับทั้งหมดจำนวน 71 รางวัล ภาพลักษณ์ในต่างประเทศของเข็มนิจนะครับ ได้รับรางวัลนักแสดงเอเชีย ยอดเยี่ยมฝ่ายหญิงที่กรุงปักกิ่ง ได้รับรางวัลนาคเงินมิตรภาพวงการบันเทิงสองฝั่งโขงจากสปป.ลาวอีกด้วยนะครับ 10 อันดับดาราหญิงค่าตัวแพงที่สุดในไทย เมื่อปี 2565 เธอติดอันดับที่ 10 ค่าตัวการแสดงละครเริ่มต้นที่ 150,000 บาทต่อตอน งานโฆษณาเริ่มต้นที่ 5 ล้านบาทต่อชิ้น หรือต่องาน ออกอีเวนต์เริ่มต้นที่ 90,000 บาทต่อครั้งนะครับ อันดับที่ 4 วรนุชได้สมรสกับคุณปิติภิรมย์ภักดี คุณปิติภิรมย์ภักดีเป็นทายาทเจ้าของธุรกิจเบียร์สิงห์หมื่นล้าน เรียกว่าเป็นนางเอกสะใภ้หมื่นล้านไปแล้วนะครับ ชาตินี้ใช้เงินก็ไม่หมด ประวัตินุ่นวรนุชวงศ์สวรรค์ เกิดพ.ศ. 2523 ที่จังหวัดนครปฐม เป็นบุตรสาวคนที่ 3 ในจำนวนพี่น้อง 5 คนของคุณพ่อปรีชาวงศ์สวรรค์ กับคุณแม่ระเบียบวงศ์สวรรค์ การศึกษาเธอจบวิทยาลัยนาฏศิลป์ จากนั้นก็ไปเรียนต่อปริญญาตรี คณะวิทยาการจัดการ สาขานิเทศศาสตร์ อาชีพ นักแสดงนางแบบพิธีกร นักธุรกิจ ปีที่แสดงก็คือตั้งแต่ปีพ.ศ. 2540 จนถึงปัจจุบัน การเข้าสู่วงการบันเทิงโดยการชักชวนของแก้วพรีเมียร์ได้แสดงละครเรื่องแรกก็คือเรื่องปอบผีฟ้า ทางสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 เมื่อปีพ.ศ. 2540 สังกัดสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ผลงานภาพยนตร์รวมภาพยนตร์ที่แสดงจำนวน 2 เรื่อง รวมละครที่แสดงจำนวน 57 เรื่อง ผลงานเพลงประกอบละครที่เธอร้องเองนะครับจำนวน 7 เพลง ผลงานด้านการเป็นพิธีกร เป็นพิธีกรในรายการที่นี่หมอชิดช่อง 7 รางวัลที่เธอได้รับทั้งหมดจำนวน 37 รางวัล ธุรกิจส่วนตัวโรงเรียนสอนนาฏศิลป์ นอกจากนี้ก็ยังมีร้านอาหารแสนแซ่บอีก 6 สาขา ธุรกิจคอนโดมิเนียมเดอะพีทคอนโดมิเนียม หมวกปานามาวาร่า รถสุขาเคลื่อนที่ ชุดวิวาวาร่าบายร้านก๋วยเตี๋ยวเป่า ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเบล 10 อันดับดาราหญิงค่าตัวแพงที่สุดในประเทศไทยปี 2565 นุ่นวรนุชภิรมย์ภักดีอยู่ในอันดับที่ 7 นะครับ การแสดงละครเริ่มต้นที่ 150,000 บาทต่อ 1 ตอน งานโฆษณาเริ่มต้นที่ 8 ล้านบาทต่อชิ้นหรือต่องาน ออกอีเวนต์เริ่มต้นที่ 120,000 บาทต่อครั้ง อันดับที่ 3 ได้แก่ แอนทองประสม ประวัติแอนทองประสม ชื่อเกิดศรีจันทร์ทองประสม เกิดพ.ศ. 2519 ที่กรุงเทพมหานคร เธอเป็นลูกครึ่งไทยสวีเดน มารดาเป็นคนไทยนะครับ ส่วนบิดานั้นเป็นชาวสวีเดน แอนเป็นลูกคนกลาง มีพี่ชายและน้องชายอย่างละ 1 คน เมื่อตอนเด็กแอนอาศัยอยู่กับยาย โดยแม่จะส่งค่าเทอมค่าใช้จ่ายมาให้ การศึกษาปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์ และระดับปริญญาโท คณะวารสารศาสตร์ และสื่อสารมวลชน สาขาการบริหารสื่อสารมวลชน อาชีพนักแสดงนางแบบผู้จัดละคร ผู้ผลิตรายการโทรทัศน์ นักธุรกิจ ปีที่แสดงก็คือตั้งแต่ปี 2534 จนถึงปัจจุบัน แอนเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเป็นนางแบบโฆษณาสินค้าในนิตยสารต่างๆ และถ่ายแบบลงนิตยสาร วายน่ารัก ต่อมาแอนก็ได้แสดงมิวสิกวิดีโอของพิสูจน์ ทรัพย์วิจิตรเพลงพร้อมจะยอมแพ้ ขณะนั้นอายุเพียง 13 ปีเท่านั้น ก่อนหน้านั้นแอนสมัครเป็นสมาชิกไฟสตาร์แฟนคลับ เพื่อจะได้ส่วนลด 20% ในการดูภาพยนตร์ ก็เลยส่งเงิน 20 บาทพร้อมรูปถ่ายไป เมื่อไฟสตาร์เห็นรูปถ่ายก็เลยเรียกให้มา take หน้ากล้อง จากนั้นในปี 2534 แอนก็ได้แสดงภาพยนตร์เรื่องแรก โกจ๋าป่านาโก เมื่ออายุได้แค่ 15 ปี ถือเป็นจุดเริ่มต้นในอาชีพการแสดง สังกัดสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ผลงานทางจอแก้วเรื่องแรกกับสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 เมื่อปี 2535 ในละครเรื่องเวลาในขวดแก้ว จากนั้นปี 2536 ก็โด่งดังและแจ้งเกิดอย่างเต็มตัว พระเอกคู่ขวัญคือเคนธีรเดชวงศ์พัวพันธ์ ซึ่งโด่งดังในผลงานทุกเรื่องที่แสดงคู่กัน เป็นผู้จัดละครช่อง 3 ในนามบริษัททองเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด อันดับที่ 2 ชมพู่อารยา เอฮาเกต ประวัติอารยาเอฮาเกต ชื่อเล่นชมพู่ เกิดเมื่อพ.ศ. 2524 เธอมีส่วนสูงอยู่ที่ 171 เซนติเมตร บิดา เจมส์ อัลเบิร์ต ฮาเกต เป็นชาวอเมริกัน มารดา วารี หน่อแก้ว เธอเป็นลูกครึ่งไทยอเมริกันนะครับ การศึกษาปริญญาตรีศิลปศาสตร์บัณฑิต ได้รับเกียรตินิยมอันดับ 2 สาขาวิชาภาษาอังกฤษ อาชีพนักแสดงนางแบบพิธีกร นักธุรกิจ การเข้าสู่วงการบันเทิงเข้าสู่วงการบันเทิงเมื่อปี 2541 ขณะอายุ 17 ปีเท่านั้น หลังจากการประกวดมิสมอเตอร์โชว์ เธอก็ได้รับการติดต่อจากรำพาพิรมภักดี ผู้เขียนบทประจำบริษัทดาราวิดีโอ ให้มาทดสอบหน้ากล้อง และก็ได้แสดงละครกับทางช่อง 7 ตลอดมา ละครเรื่องแรกที่แสดงก็คือเรื่องเพลงไพรทางช่อง 7 จากนั้นก็มีผลงานมาโดยตลอด นอกจากเธอมีความสามารถทางด้านการแสดงแล้ว เธอก็ยังมีความสามารถทางด้านร้องเพลง การเป็นพิธีกร เป็นนางแบบ รวมละครที่แสดงจำนวนกว่า 43 เรื่อง ผลงานการแสดงภาพยนตร์จำนวน 4 เรื่อง เป็นพิธีกรในรายการสามแซ่บ ผลงานเพลงจำนวน 28 เพลง แสดงคอนเสิร์ตอีกจำนวน 6 ครั้ง มิวสิกวิดีโอจำนวน 16 เพลง สังกัดสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 รางวัลที่ได้รับจำนวน 51 รางวัล คู่สมรสวิสรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์ สามีนั้นเป็นเจ้าของธุรกิจสายไฟฟ้า V9 ทั้งสองมีบุตรร่วมกัน 3 คน เป็นฝาแฝดชาย 2 คน ตามมาด้วยลูกสาวอีก 1 คนนะครับ 10 อันดับดาราหญิงค่าตัวแพงที่สุดในไทย ปี 2565 สำหรับคุณชมพู่นั้นก็ได้จัดอยู่ในอันดับที่ 2 ค่าตัวของเธอเป็นดังนี้นะครับ เล่นละครเริ่มต้นที่ 150,000 บาทต่อตอน งานโฆษณาเริ่มต้นที่ 10 ล้านบาทต่อชิ้น ออกอีเวนต์เริ่มต้นที่ 150,000 บาทต่อครั้งนะครับ ดาราหญิงที่รวยที่สุดชาตินี้ใช้เงินก็ไม่หมด อันดับที่ 1 อ้ำ พัชราภา ชัยเชื้อ ภาพลักษณ์ของอ้ำเป็นดาราสาวที่มีรูปร่างหน้าตาดี มีรูปร่างหน้าตาที่เซ็กซี่ ประกอบกับเธอเป็นคนที่เก่งและก็มีความสามารถทำให้เธอได้รับรางวัลดาราหญิงสาวที่เซ็กซี่ที่สุดอย่างต่อเนื่องจากองค์กรต่างๆ ถึง 9 ปีนะครับ ถึงขนาดเธอต้องประกาศไม่ขอรับตำแหน่งสาวเซ็กซี่อีกนะครับ จากการที่เธอได้รับความนิยมจากมหาชนอย่างเหลือล้น เธอจึงได้รับให้เป็นนางแบบถ่ายแบบให้กับบริษัทต่างๆ นอกจากนี้เธอยังได้รับการยกย่องจากสื่อองค์กรต่างๆ ว่าเป็นนางเอกใจบุญ เป็นดาราจิตอาสาให้การช่วยเหลือสังคม เป็นขวัญใจของคนไทย นอกจากนี้เธอยังได้รับยกย่องให้เป็นดาราสาวผู้ทรงอิทธิพลแห่งทศวรรษ ประวัติอ้ำพัชราชัยเชื้อ เกิดเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม ปี 2521 ครับที่กรุงเทพมหานคร คุณอ้ำมีส่วนสูงที่ 168 เซนติเมตร พื้นเพของครอบครัวนั้นเป็นชาวจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นลูกสาวคนเดียวของคุณพ่อวรวุฒิและคุณแม่สุภาพรชัยเชื้อนะครับ การศึกษาจบระดับปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์ สาขาประชาสัมพันธ์ ที่มหาวิทยาลัยรังสิต อาชีพเป็นนักแสดงนางแบบพิธีกร นักธุรกิจ ปีที่แสดงก็คือตั้งแต่ปี 2540 จนถึงปัจจุบัน การเข้าสู่วงการบันเทิงของคุณอ้ำนั้น ก็คือเมื่อปี 2540 โดยเริ่มต้นจากการที่เธอได้ผ่านการประกวด Miss Hat 1997 อ้ำได้รับรางวัลชนะเลิศ และก็เป็นสาวแฮทคนแรกของเวทีประกวดนี้เลยนะครับ ต่อมาแก้วพรีเมียร์แนะนำให้อ้ำไปเป็นนักแสดงของช่อง 7 ต่อมาคุณแดงสุรังเปรมปรี ได้รับอ้ำให้เป็นนักแสดงในสังกัดสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ผลงานการแสดงละครรวมละครที่แสดงทั้งหมดจำนวน 94 เรื่องนะครับ รวมภาพยนตร์ที่แสดงจำนวนอยู่ 6 เรื่อง ผลงานเพลง เพลงความรักเป็นเรื่องของสองคน ประกอบละคร 2 เสน่หา ผลงานพิธีกรรายการจ้อจี้สนุกมันนี่ เมื่อวันที่ 3 มกราคมปี 2566 ได้ตรวจสอบข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ พบว่ารายชื่ออ้ำพัชรา เป็นกรรมการบริษัท 2 แห่งดังนี้ หนึ่งก็คือบริษัทวันสตาร์อินเตอร์เทนเมนต์จำกัดดำเนินธุรกิจ จัดหานักแสดงนางแบบเพื่อการแสดงและถ่ายแบบโฆษณา 2 บริษัทออรัมพลัสจำกัดดำเนินธุรกิจการผลิตเครื่องหอม เครื่องสำอาง และผลิตภัณฑ์ในห้องน้ำปี 2566 ได้ปรับค่าตัวมาเป็น 250,000 บาทต่อ 1 ตอนแล้วนะครับ งานด้านโฆษณาเริ่มต้นที่ 15 ล้านบาทต่อชิ้นต่องาน โอ้โห ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ออกอีเวนต์เริ่มต้นที่ 300,000 บาทต่อครั้งครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม รับฟังช่องพาเจริญ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญ สวัสดีครับ